สวัสดีค่ะ ก็พบกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของคนที่เกิดทั้ง 7 วันเลยนะคะ การงาน การเงินแล้วก็สุขภาพนะคะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ ก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ก็มาเริ่มกันที่วันแรกนะคะ ก็คือวันอาทิตย์นะคะ การงานของคนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างานจากเพื่อนร่วมงานนะคะ ได้มีความมี กัลยาณมิตรที่ดีเลยนะคะ ในที่ทำงานในสัปดาห์นี้ ส่วนเรื่องการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอย บ้างพอสมควรนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ก็ ถือว่าเป็นการทำนายคร่าวๆของดวงชะตาวันอาทิตย์นะคะ ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 เมษายนนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็ทำนายดวงชะตาคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 เมษายนนะคะ การงานของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้ดั่งใจนะคะ รู้สึกผิดหวังนะคะ ก็ ถือทำให้คนวันจันทร์เนี่ยมีความรู้สึกนอย ไม่มีความสุขในที่ทำงานเลยนะคะ แต่ก็ให้คนที่เกิดวันจันทร์สู้ๆนะคะ ส่วนการเงินก็มีให้จับจ่ายใช้สอยนะคะ ก็ได้รับการช่วยเหลือหรือว่า ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากบุคคลรอบข้างเป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ ระวังเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เกณฑ์ดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในวันที่ 19 ถึง 25 เมษายน เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆของดวงชะตาวันจันทร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคือดวงชะตาคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 เมษายนนะคะ การงานของคนวันอังคารในสัปดาห์นี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ประสบผลสำเร็จนะคะ เดินทางสู่ความสำเร็จเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนทั้งเพื่อนร่วมงานแล้วก็เจ้านายนะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ ให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะสูญเสียทรัพย์ได้เลยนะคะ ทรัพย์สินอาจสูญหายหรือว่ามีเรื่องให้ต้องใช้เงินโดยที่แบบ เรื่องที่ไม่คาดคิดนะคะ ก็ให้ไตร่ตรองนะคะ ในการใช้จ่ายแต่ละอย่างนะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าวิตกนะคะ เป็นห่วงคนวันอังคารนะคะ ในเรื่องการเงินเท่านั้นนะคะ การเงินในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะแย่เลยนะคะ สำหรับคนที่เกิด วันอังคารนะคะ ดวงชะตาระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 เมษายนนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็ทำนายดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธนะคะ 19 ถึง 25 เมษายนนะคะ การงานของคนวันพุธในสัปดาห์นี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ได้รับการสนับสนุนจาก เพื่อนร่วมงานเจ้านายเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนเรื่องการเงินให้ระมัดระวังเรื่องการสูญเสียทรัพย์นะคะ ก็ให้ระวังตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าตกไพ่ปีศาจเลยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ ไม่มีอะไรให้วิตกนะ ติดอยู่ที่ คนวันพุธในสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะ การงานดีการเงินก็ ระวังสูญเสียทรัพย์เลยนะคะ แล้วก็สุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าวิตกนะ เป็นการทำนายคร่าวๆของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ในระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 เมษายนนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ การงานของคนวันพฤหัสในสัปดาห์นี้นะคะ 19 ถึง 25 เมษายนนะคะ การงานของคนที่เกิดวันพฤหัสก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ เดินทางสู่ ความสำเร็จนะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ การเงินก็จะไม่ได้ดั่งใจในสัปดาห์นี้ คุณหวังว่าเขาจะใช้หนี้คืนหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ที่คุณวางแผนการเงินเอาไว้นะคะ ในสัปดาห์นี้คือคุณจะผิดหวังเรื่องการเงินเกือบจะ 100% เลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสนะ ส่วนเรื่องสุขภาพในสัปดาห์นี้ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ก็ถือว่าได้ไพ่ค่อนข้างที่จะแย่นะคะ การงานดีนะ การเงินกับเรื่องสุขภาพนี้ค่อนข้างที่จะแย่เลยสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ 19 ถึง 25 เมษายนนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาคนที่เกิด วันศุกร์นะคะ การงานของคนวันศุกร์นะคะ ถือว่าเดินทางสู่ความสำเร็จนะ ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ ส่วนเรื่องการเงินจะไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ การเงินของคนวันศุกร์ในสัปดาห์นี้จะไม่ได้ดั่งใจเลยนะ ส่วนเรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ ก็ ถือว่านะคะ มีเกณฑ์ป่วยหนักเลยนะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ไม่เจ้าตัวเองก็คนใกล้เคียงนะ การงานดีการเงินกับสุขภาพนี้ก็คือค่อนข้างที่จะแย่นะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ 19 ถึง 25 เมษายนนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ19 ถึง 25 เมษายนนะคะ การงานของคนวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานพอสมควรนะคะ ก็ทำให้คนวันเสาร์นี่หม่นหมองประคองอารมณ์ในที่ทำงานพอสมควรเลยนะคะ แต่ก็สามารถที่จะก้าวผ่านหรือว่าแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านั้นได้นะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ การเงินก็จะไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะสำหรับดวงชะตาคนวันเสาร์นะ ในสัปดาห์นี้การเงินจะไม่ได้ดั่งใจห้ามเสี่ยงโชคอะไรต่างๆ ไม่ต้องเลยนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ดั่งใจที่คุณหวังแน่ๆนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพก็ให้ระมัดระวังเรื่องอาการเจ็บป่วยหรือก็อุบัติเหตุนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ การงานค่อนข้างที่จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ส่วนเรื่องการเงินก็ไม่เป็นดั่งใจและสุขภาพก็ค่อนข้างก็ให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะสำหรับดวงคนที่เกิดวันเสาร์ในสัปดาห์นี้นะคะ 19 ถึง 25 เมษายนค่อนข้างที่จะหนักหน่อยนะคะ เป็นการทำนายคร่าวๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ ก็ทำนายครบทั้ง 7 วันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ